ปัญหาหลักในการใช้สารเคมีในปัจจุบันของเกษตรกร ใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพหรือไม่ เกษตรกรไม่ทราบได้แน่ชัดว่าในแต่ละครั้งการฉีดพ่นสารเคมีที่ใช้กันอยู่นั้น น้อยเกินไปจนไม่ได้ผล หรือมากเกินไปจนเกิดความสิ้นเปลือง ซึ่งยังไม่มีวิธีที่ช่วยให้เกษตรกรทราบได้เลย ปัจจุบันมีการนำโดรนเกษตรในการฉีดพ่นสารในภาคเกษตรกรรมเยอะขึ้น เพื่อความรวดเร็วในการฉีดพ่น ซึ่งเกษตรกรไม่ทราบว่าละอองที่ฉีดพ่นไปได้ประสิทธิภาพมากน้อยเพียงใด เนื่องจากมีหลายปัจจัยที่ไม่สามารถควบคุมได้ จึงควรหาวิธีที่ช่วยให้เกษตรกรทราบถึงผลของการฉีดพ่นเบื้องต้น ด้วยวิธีที่สะดวกใช้งานง่าย คณะผู้จัดทำจึงเข้าไปศึกษาดูงานกับท่านดร.พฤทธิชาติ ปุญญวัฒโธ หัวหน้ากลุ่มงานวิจัยการใช้สารป้องกันกำจัดศัตรูพืช เพื่อศึกษาการตรวจจับละอองสารเคมีในปัจจุบัน พบว่าเกษตรกรอาจเข้าถึงได้ยาก เนื่องจากต้องใช้โปรแกรมในคอมพิวเตอร์ และกระดาษที่ใช้ในการตรวจจับสารละอองค่อนข้างหายาก มีราคาสูง พร้อมรับคำแนะนำเกี่ยวกับหลักการ และการประยุกต์ใช้เทคโนโลยี ทางคณะผู้จัดทำจึงคิดค้นนวัตกรรมการตรวจจับละอองสารเคมี ที่สามารถใช้ได้ในโทรศัพท์มือถือหรือสมาร์ทโฟน ซึ่งใช้ได้ง่ายและสะดวกสบาย กระดาษที่ใช้หาซื้อได้ง่าย โดยใช้ Visual Studio Code ในการสร้างเว็บแอป เพื่อดูประสิทธิภาพในการฉีดพ่น
วัตถุประสงค์ เพื่อพัฒนาเครื่องมือที่ใช้ในการตรวจวัดประสิทธิภาพการฉีดพ่น ด้วยการวัดจำนวนหยดต่อพื้นที่ 1 ตารางเซนติเมตร ของสารฉีดพ่นบนผิวเป้าหมาย ด้วยแอปพลิเคชันผ่านโทรศัพท์มือถือ
อุปกรณ์ที่ใช้ 1. โทรศัพท์มือถือ 2. น้ำเปล่า 3. สีผสมอาหารสีเหลือง 4. กระดาษโฟโต้ขนาด A4 5. อุปกรณ์ฉีดพ่น 6. ถังน้ำ วิธีการทดลอง 1. ตัดกระดาษโฟโต้ A4 ให้เป็นขนาดกว้าง 1 เซนติเมตร ยาว 10 เซนติเมตร ขนาดเท่าใบข้าว 2. นำกระดาษที่ตัดติดที่ผนัง 3. ผสมน้ำกับสีผสมอาหารในถัง อัตราส่วนน้ำ 1 ลิตร ต่อสี 10 กรัม และกรอกลงอุปกรณ์ฉีดพ่น 4. ทำการฉีดพ่นในกระดาษที่ติดไว้ด้วยอุปกรณ์ฉีดพ่น 3 ระยะ คือ 150 200 250 เซนติเมตร 5. นำกระดาษที่ฉีดพ่นแล้วมาถ่ายรูป และนำเข้าเว็บแอปที่สร้างขึ้น 6. ดูผลการฉีดพ่นเพื่อตรวจสอบประสิทธิภาพของแอป โดยการนำผลจากการตรวจสอบไปเปรียบเทียบกับผลที่ตรวจสอบกับโปรแกรม ImageJ การนำไปทดสอบในแปลงนาจริง นำกระดาษติดบริเวณต้นข้าวสองส่วน ด้านบนกับด้านล่างต้น โดยติดในลักษณะเดียวกันที่หัวแปลงนา กลางแปลงนา ท้ายแปลงนา ทำการฉีดพ่นในแปลงนา นำกระดาษที่ฉีดพ่นแล้วมาถ่ายรูปและนำเข้าเว็บแอปที่สร้างขึ้น ตรวจสอบดูผลจากเว็บแอป จากการทดลองปฏิบัติในแปลงนาจริง พบว่าเกษตรกรสามารถนำไปใช้งานได้จริง สะดวกสบายและใช้งานง่าย ผลการทดลองเว็บแอป ผลการทดสอบเปรียบเทียบแอปพลิเคชันที่พัฒนาขึ้นกับโปรแกรมมาตรฐาน ImageJ ชี้ให้เห็นว่าแอปที่พัฒนามีประสิทธิภาพและความแม่นยำสูง เมื่อใช้งานในระยะที่เหมาะสม โดยเฉพาะอย่างยิ่งในระยะ 200 เซนติเมตร และ 250 เซนติเมตร พบว่าค่าที่วัดได้จากแอป มีค่าคลาดเคลื่อนน้อยมาก เมื่อเทียบกับโปรแกรม ImageJ ซึ่งเป็นมาตรฐานสากล
ที่ 250 เซนติเมตร แอปวัดได้ 33.3 หยดต่อตารางเซนติเมตร เทียบกับ ImageJ 35.1 หยดต่อตารางเซนติเมตร
ผลลัพธ์นี้ยืนยันว่าแอปพลิเคชันนี้มีมาตรฐานเพียงพอและสามารถใช้ทดแทนการวิเคราะห์ด้วยโปรแกรม ImageJ ได้อย่างมีประสิทธิภาพสำหรับการตรวจสอบการฉีดพ่นในระยะดังกล่าว ผู้ใช้ประโยชน์จากนวัตกรรม เกษตรกร ผู้ปฏิบัติงานด้านการเกษตรกร ผู้ใช้โดรนเกษตร และผู้สนใจพัฒนาความรู้ด้านการเกษตร